โอเคครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะเป็น tutorial สำหรับการติดตั้งใช้ LabVIEW นะ ก็เริ่มต้นด้วยการมาดูที่เว็บไซต์นี้ก่อน ตอนนี้โปรแกรม LabVIEW เนี่ยนะครับ เป็นโปรแกรมสำหรับใช้เพื่อการวัดนะครับ ที่อยู่ในระบบ Measurement System นะ มันจะรันบนคอมพิวเตอร์ แล้วก็จะสามารถรับข้อมูลนะครับจากอุปกรณ์ประเภท DAC เข้ามาได้ แล้วก็ประมวลผลแสดงผลอะไรพวกนี้ ก็อันนี้ก็เป็นเว็บไซต์นะ ถ้าเกิดเราจะหาข้อมูลเบื้องต้นก็ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น ไอ ดอท คอม สแลช แล็บวิว นะ ส่วนที่สองเนี่ยถ้าเกิดเราอยากจะเรียนรู้นะครับ ก็ทางเว็บไซต์ของเขาก็จะมีเว็บไซต์ที่เรียกว่า Learn LabVIEW อยู่นะ ก็เดี๋ยวช่วงสุดท้ายก็จะมีตัวสรุปของเว็บไซต์ทั้งหมดไว้ให้นะครับ ก็สามารถไปดูตรงนั้นได้ ตรงนี้ก็จะเป็นเนื้อหาทั้งหมดที่เขาสอนนะครับ ก็เรียกว่าครอบคลุมทั้งหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็สามารถศึกษาด้วยตัวเองได้ ตอนนี้มาถึงการติดตั้งก่อนนะครับ โปรแกรม LabVIEW เนี่ยจะต้องติดตั้งลงในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ด้วยการอย่างแรกก่อนเลยก็คือไปดาวน์โหลดมาก่อนนะครับ ในที่นี้เนื่องจากพวกคุณนะครับจะดาวน์โหลดในเวอร์ชันที่เป็น Student Edition ก็เข้ามาที่ส่วนที่เป็น Student Edition และ Educator นะ แล้วก็เลือกตัวรุ่น LabVIEW นะครับที่สอดคล้องกับที่เราจะใช้ว่าเป็น โอ เอส รุ่นไหน ก็ดาวน์โหลดลงมา ตอนนี้โปรแกรมมันจะใหญ่นิดนึงนะครับ ประมาณกิกกว่าๆนะแล้วก็ใช้เวลานิดหนึ่งในการดาวน์โหลดและติดตั้งนะครับ เอาละพอดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ถัดมานะครับก็คือจะต้องมีการเปิดใช้งาน ในการเปิดใช้งานเนี่ยถ้าเกิดเป็นเวอร์ชันทดลองใช้มันจะใช้งานได้แค่ เจ็ด วัน ตอนนี้เพื่อให้ใช้งานได้ยาวนิดหนึ่งเพื่อให้ทำโครงงานส่งอะไรได้นะ ก็ขอให้ไปที่เว็บไซต์ตัวนี้นะครับ เว็บไซต์ตัวนี้ก็จะเป็นของ LabVIEW นะครับ เป็นรุ่นพิเศษสำหรับเขานะครับ ซึ่งก็คือให้ลองใช้ได้ หก เดือนเลยสำหรับกรณีที่เป็น Student Edition นะนะครับ เพื่อให้ไปศึกษาด้วยตัวเองที่บ้านดังนั้นก็จะเหมาะกับวิชานี้นะครับ เพราะจริงๆ เราจะใช้แค่ประมาณไม่ถึงเดือนเท่านั้นเองนะครับ ตอนนี้ก็ให้ไปดาวน์โหลด ตอนนี้ในการดาวน์โหลดตัวนี้มาติดตั้งเนี่ยสิ่งที่คุณต้องการอยู่ก็คือเรื่องของการลงทะเบียนนะครับ อย่างเช่นของผมลงทะเบียนไปแล้วดังนั้นผมสามารถที่จะ agree แล้วก็เข้าไปสู่การขอ serial port A serial ได้เลยนะ อย่างเช่น ตอนนี้ก็เป็น serial นะครับ ที่คุณอาจจะลองไปดูนะครับว่าใช้ serial นี้ได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็ให้ไปใช้ serial ของคุณเองดูนะครับนะครับ serial นี้ก็เป็น เอ็ม แปด ศูนย์ เอ็กซ์ เจ็ด สี่ สอง ศูนย์ สี่ นะครับอ่าก็ลองดูแล้วกัน ถ้าไม่ได้ก็ไปตั้งของคุณเองนะครับ ขอของคุณเองมาใช้ ตอนนี้เดี๋ยววันนี้ที่เราจะศึกษาเนี่ยจะเป็นการใช้ LabVIEW นะครับกับฮาร์ดแวร์ ฮาร์ดแวร์ที่เราจะใช้นะครับเป็น DAC แบบ ยู เอส บี ก็คือเสียบเข้าทาง ยู เอส บี port ของคอมพิวเตอร์หน้าตาประมาณอย่างนี้ อันนี้เป็นรุ่นราคาถูกนิดหนึ่งนะครับ ก็คือความละเอียดไม่มากนักแค่ สิบสอง บิตนะครับ แล้วก็ sample rate ก็ค่อนข้างต่ำคือแค่ประมาณไม่เกิน สิบ กิโล sample ต่อวินาที นะก็อันนี้ก็จะเป็นเว็บไซต์ของข้อมูลเกี่ยวกับอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ตอนนี้จะใช้ตัวนี้กับ LabVIEW ได้เนี่ยจะต้องติดตั้งโปรแกรมเพิ่มให้เข้ากับตัว LabVIEW ที่เราเรียกว่า DAQmx ก็ให้ไปที่เว็บไซต์นะครับของ DAQmx แล้วก็ทำการดาวน์โหลดนะครับไอตัว DAQmx ตัวนี้มาใช้นะครับ มันก็จะมีตัวนี้นะเว็บไซต์ ก็คือดาวน์โหลดตัว DAQmx มา ก็ค่อนข้างจะใหญ่เหมือนกันนะครับ ก็มาประมาณกิกกว่าๆเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็จะใช้เวลานิดนึงในการติดตั้งนะครับ ตอนนี้รู้ได้ไงว่าติดตั้งทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ สมมุติเราติดตั้งตัว LabVIEW แล้วเนี่ย LabVIEW มันก็จะเข้ามาอยู่ในตัว Start Window ของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถเลือกตัว LabVIEW ตัวนี้ขึ้นมาได้นะครับก็อันนี้ก็เป็นหน้าจอนะครับของตัว LabVIEW แล้วตัวนี้ก็เป็น serial number นะครับที่เราใช้อยู่นะครับ อันนี้คือหน้าจอของ LabVIEW ในส่วนของตัว DAQmx นะครับ ถ้าเกิดติดตั้งเสร็จนะครับ มันจะมีการเพิ่มส่วนที่เป็นที่เราเรียกว่า NI Max ขึ้นมานะครับ NI Max นะครับ NI Max เนี่ยนะครับใช้สำหรับเพื่อดูว่ามีอุปกรณ์อะไรต่ออยู่บ้าง แล้วเอาไว้ทดสอบเบื้องต้นว่าอุปกรณ์นั้นทำงานถูกต้องนะครับดังนั้นถ้าเกิดเราติดตั้ง NI DAQmx ถูกต้องนะครับ ตัวนี้ก็จะโหลดเข้ามา ตอนนี้เมื่อเราติดตั้งฮาร์ดแวร์ของเรานะครับ เข้าไปกับเครื่องอย่างเช่นตอนนี้ผมจะทำการเสียบ ยู เอส บี นะครับ จากของไอตัวไอ ยู เอส บี หกศูนย์ศูนย์แปด เข้ากับคอมพิวเตอร์ของผมนะ มันก็จะมีการตัว driver เนี่ยจะขึ้นมาทำงานนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะทำนู่นทำนี่ได้ เช่นมีการ test ว่าอุปกรณ์ทำงานหรือไม่ หรือเราอาจจะใช้อีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือดูอย่างนี้ก็ได้ ก็คือเลือกที่ device manager นะครับ มันก็จะขึ้นตัวส่วนของไอเขาเรียกว่าเป็นหน้าจอนะครับ แสดงว่าไอตัวเนี้ยเข้ามาทำงานแล้วนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ที่เข้ามานี่ก็คือเข้ามาในส่วนของ Data Acquisition Device ยู เอส บี หกศูนย์ศูนย์แปด อันนี้แสดงให้เห็นว่าเราติดตั้ง DAQmx ถูกต้องนะครับ สามารถใช้งานกับ LabVIEW ได้นะ ตอนนี้ถ้าเกิดเสียบถูกต้องเนี่ย ถามว่า LabVIEW จะเห็นตัว DAQmx ในรูปแบบไหนนะครับ ก็ให้มาดูตรงหัวข้อของ NI Max นะครับ ก็จะเห็นว่ามันจะเป็นอุปกรณ์ตัวนี้ ก็คือตอนนี้ปัจจุบันคือชื่อ เดฟ หนึ่ง นะครับ ตอนนี้ก็คือทุกอย่างติดตั้งเรียบร้อยแล้ว ก็แสดงว่าพร้อมที่จะใช้งานได้นะครับ ก็คือหลังจากนี้ก็จะเริ่มเขียนโปรแกรมเข้ากับไอตัว LabVIEW ได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะเป็น tutorial ถัดไปนะครับ ก็ตอนนี้ก็คือแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ดำเนินการตามนี้ ตอนนี้อันนี้เป็นสรุปนะครับ ภาพรวมของ ยู อาร์ แอล นะสำหรับที่คุณจะใช้ในการติดตั้ง หัวใจสำคัญก็คือจะเป็นอันนี้เนาะอันที่สี่นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องของการลงทะเบียนขอใช้นะครับ ก็ขอให้ดูตรงนี้ด้วยนะครับ